บทที่ 73 ปิศาจสามนิ้ว พอบรรลุถึงบริเวณไหล่เขาเข้าสู่ดงสนแถบหนึ่งขณะจะโลดแล่นต่อไปพลันเห็นประกายสีเขียววูบเข้าสู่คลองจักษุต้องฉุกใจคิดขึ้น นั่นไม่ใช่กระบี่ประกายเขียวของฮาเซ้งหรอกหรือดังนั้นยืดกายโถมไปยังประกายสีเขียวนั้นพบว่าฮาเซ้งนอนขดกายอยู่หลังพุ่มสนเตี้ยๆแถบหนึ่งจริงๆชายชราหลังค่อมยกมือผลักฮาเซ้งนางกลับไม่ตื่นภายใต้แสงจันทร์สาดส่องเห็นฮาเซ้งหน้าแดงเปล่งปลั่งคล้ายร่ำสุราจนเมามายเพียงแต่ลมหายใจสม่ำเสมอไม่มีท่าทีรับบาดเจ็บชายชราหลังค่อมลอบสงสัยใจครุ่นคิดขึ้น จอมอสุภะกระดูกขาวเมื่อเป็นอาจารย์จิ้งจอกเหินนอกกำแพงใหญ่ย่อมไม่ลงมือต่อนางด้วยอำมหิต เทพธิดาเมฆไสยาสน์ที่ช่วยเหลือนางออกมาย่อมยิ่งไม่ลงมือต่อนางหรือนางไม่อาจทนทานความเหน็บหนาวพลันล้มป่วยลงดังนั้นยื่นมือแตะหน้าผากฮาเซ้งถึงกับแตกตื่นจนแทบกระโดดปราดขึ้นที่แท้ฮาเซ้งร่างร้อนลวกพิษไข้ขึ้นสูงจนสิ้นสติสูงประดีหากบอกว่านางล้มป่วยลงเทพธิดาเมฆไสยาสน์ไฉนทอดทิ้งนางไปที่นี้เป็นไหล่เขาอันหนาวเย็นยิ่งยามนี้ไม่มีเวลาครุ่นคิดสาเหตุก้มกายโอบอุ้มฮาเซ้งขึ้นหนีบกระบี่ประกายเขียวของนางไว้ซอกแขนโถมปราดลงจากเขาพอบรรลุถึงเชิงเขามันต้องสอหาครอบครัวชาวนาสักหลังก่อนสายตายามกวาดมองเห็นเบื้องหน้าซ้ายมือเป็นหุบเขาแห่งหนึ่งแสงโคมไฟสาดลอดออกมา ดังนั้นวิ่งทะมึงไปอย่างรวดเร็วเมื่อเร่งรุดเข้าใกล้ ที่แท้เป็นศาลเจ้าเล็กๆแห่งหนึ่งหน้าซุ้มประตูศาลเจ้าแขวนโคมดวงหนึ่ง ประตูศาลเจ้าปิดสนิทภายในเงียบสงัดปราศจากซุ้มเสียงชายชราหลังค่อมโอบอุ้มหาเซ็งหิ้วข้ามกำแพงเตี้ยๆไปเท้าพอสัมผัสพื้นพบว่าไม่ถูกต้องรู้สึกมีกลิ่นซากศพเน่าเปื่อยพุ่งกระทบจมูกจนสะอิดสะเอียนแทบอาเจียนมันรู้สึกประหลาดใจศาลเจ้าร้างทอดซากศพเน่าเปื่อยไม่มีใดน่าประหลาด แต่ศาลเจ้านี้โครงสร้างสมบูรณ์หาใช่ศาลเจ้าร้างไม่ยามวิกาลจุดโคมไฟไฉนไร้ผู้คนชายชราหลังค่อมสูดดมเล็กน้อยจำแนกออกว่ากลิ่นซากศพเน่าเปื่อยระเหยออกจากห้องซ้ายมือหลังหนึ่งดังนั้นไม่ไปสนใจโอบอุ้มหาเซ็งเข้าสู่โบสถ์หน้าภายในโบสถ์กลับสะอาดสะอ้านเพียงแต่มืดทะมึนไร้แสงไฟมันมีกำลังภายในลึกล้ำสามารถเห็นภาพในความมืดเพ่งตามองเล็กน้อยแน่ใจว่าไม่มีสภาพผิดปกติคอยหยิบอาสนะสองใบซ้อนเรียงกันวางร่างหาเสียงลง ปัญหาเฉพาะหน้าคือหาน้ำดื่มเพื่อใช้กรอกยาหาเสียงดังนั้นเดินไปยังหลังโบสถ์ในที่สุดต่อพบห้องครัวใช้ชามตักน้ำครึ่งชามหวนกลับมายังโบสถ์หน้ามิคาดเพิ่งบรรลุถึงมุมโบสถ์ภายในโบสถ์บังเกิดซุ้มเสียงดังว่าอาจารย์ที่นี้มีคนจากนั้นเสียงชราภาพเสียงหนึ่งดังว่าเป็นคนหรือถูกแล้วโอ้ยร้อนลวกยิ่งนักเสียงชราภาพเสียงนั้นดังว่าประหลาดแท้ในหุบเขาซากศพไฉนมีคนมีชีวิตอยู่หรือชายชราหลังค่อมรับฟังจนงงงันวูบไม่ทราบหุบเขาซากศพเป็นสถานที่ใดแต่คาดว่าคงเป็นสถานที่สะสมซากศพคนตายมีนาเราเมื่อตอนเข้าศาลเจ้าจึงสูดได้กลิ่นซากศพเน่าเปื่อยมันแม้ตะลึงลานแต่ปราศจากความหวาดหวั่นพลั่นพรึงเนื่องเพราะด้วยพลังการฝึกปรือของมันไม่นำพาซากศพผีสางอันใดกลับเป็นผู้คนภายในโบสถ์ทั้งสองสร้างความประหลาดใจแก่มันพวกมันเมื่อทราบว่านี้เป็นหุบเขาซากศพจะในกล้ารุดมาด้วยความสงสัยอยากรู้จึงเงี่ยหูรับฟังต่อไปสุมเสียงตอนแรกคล้ายเป็นเด็กหนุ่มกล่าวเสียงแหลมเล็กสดใสสื่อหูพวกเราจะช่วยและนางหรือไม่เสียงชราภาพแม้แหบแห้งแต่ยังแฝงความสดใสคล้ายเป็นสตรีชรานางหนึ่งได้ยินนางกล่าวว่าย่อมแน่นอนช่วยคนชีวิตหนึ่งเป็นกุศลกว่าสร้างเจดีย์7ชั้นนางยังเป็นโกเนียนางหนึ่งไฉนล้มป่วยในหุบเขาซากศพนี้หยุดอยู่เล็กน้อย พลันได้ยินสตรีชรากล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัยปรลาแท้โกเนียนี้ไม่ได้ป่วยไข้สุมเสียงเด็กหนุ่มกล่าวว่าอย่างนั้นนางชนายร่างร้อนลวกนางถูกผู้คนใช้พลังธาตุอัคคีผลัดกระดูกเปลี่ยนรูปเขาเช่นนี้เป็นว่าที่ก่อเหตุในหุบเขาซากศพนี้ไม่ใช่ผีสางหากแต่เป็นคนแล้วย่อมเป็นคนฟังว่าหุบเขานี้มีผีตายซากเพ่นพ่านอาละวาดเราก็ทราบว่าที่นี้เร้นกายด้วยตัวประหลาดใดจงใจก่อเหตุหลอกลวงผู้คนป้องกันไม่ให้คนภายนอกบุกรุกเข้ามาสุมเสียงสดใสของเด็กหนุ่มดังว่าไม่ถูกต้องพวกเราเห็นซากศพจำนวนมากถูกดูดมันสมองไปหรือคนจะกินมันสมองคนตายชายชราหลังค่อมก็รับฟังจนตื่นตระหนกเรื่องกินมันสมองคนตายนับว่าเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกสตรีชรานั้นกล่าวว่าพุทธองค์โปรดปราณีในหุบเขาซากศพมีสัตว์ร้ายเพ่นพ่านอาจเป็นการกระทำของสัตว์ร้ายก่อนที่จะพิสูจน์ทราบชัดไม่อาจระบุว่าเป็นการกระทำของคนชายชราหลังค่อมพอฟังเพิ่งทราบว่าสตรีชราเป็นแม่ชีต้องครุ่นคิดแม่ชีชรานี้มีความสามารถไม่น้อยมองปราดเดียวก็ดูออกว่าหามวยมวยไม่ได้ป่วยไข้เมื่อเป็นเช่นนี้จอมอสุภะกระดูกขาวบอกว่ามันเป็นอาจารย์จิ้งจอกเหินกำแพงใหญ่คงไม่ผิดพลาดแล้วไม่เช่นนั้นมันในเลยใช้พลังอัคคีผัดกระดูกเปลี่ยนกล้ามเนื้อให้กับหาสิงการผัดกระดูกเปลี่ยนกล้ามเนื้อเป็นวิธีการเพาะสร้างยอดฝีมือหาเซ็งความจริงมีพื้นฐานหนักแน่นจอมอสุภะกระดูกขาวยังไม่พอใจคิดเพาะสร้างนางใหม่อย่างนั้นจอมอสุภะกระดูกขาวฉะไหนไม่บ่งบอกความสัมพันธ์ระหว่างมันกับหาเซ้งแต่เนิ่นๆหรือความนี้มีสาเหตุใดชั่วครู่ให้หลังเด็กหนุ่มนั้นกล่าวอีกว่าอาจารย์ฟังว่าโคมที่หน้าประตูศาลเจ้าเป็นผีตายซากจุดขึ้นเพื่อชักนำคนมาใช่หรือไม่แม่ชีชรานั้นกล่าวว่าเด็กเอ๋ยเป็นคนหรือภูตผีพวกเราจะได้สนใจแต่ศาลเจ้าแฝงความประหลาดพิกลจริงๆประหลาดพิกลอย่างไรหรือบนบันไดหน้าโบสถ์มีของสิ่งหนึ่งเจ้าเห็นหรือไม่ไม่เห็นโอ้เป็นเด็กที่สับเพร่าจริงๆเจ้าไปดูเถอะชายชราหลังค่อมรับฟังจนงงงันวูบครุ่นคิดขึ้นเราก็ไม่เห็นมีของสิ่งใดได้ยินเสียงลมเบาๆคาดว่าเด็กหนุ่มนั้นโลดแล่นออกจากโบสถ์ชายชราหลังค่อมโกชะโงกศีรษะออกไปจริงดังที่ว่าบนบันไดโบสถ์กลับจัดวางกะโหลกสีขาวโพลงสองหัวแสงจันทร์สาดเฉียงต้องกะโหลกศีรษะเป็นสภาพเย็นเยือกกิ่ง ชายชราหลังค่อมฝึกฝีมือในหุบเขาแห่งความตายอยู่ร่วมกับกระดูกขาวชั่วหน้าตาปีกลับไม่ตื่นตระหนกแต่เด็กหนุ่มชุดเขียวที่โถมออกจากโบสถ์พลันอุทานอย่างแตกตื่นว่าอาจารย์เป็นกะโหลกศีรษะสองหัวแม่ชีชราส่งเสียงจากภายในโบสถ์ว่าเด็กเอ๋ยบนกะโหลกศีรษะมีรูเล็กๆหรือไม่เด็กหนุ่มชุดเขียวอุทานอีกครามีจริงๆเป็นรูเล็กๆสามรูเรียงรายเป็นรูปหนึ่งหน้าสองหลังอย่างนั้นเจ้าดูใต้หัวกะโหลกทับสิ่งของใดหรือเด็กหนุ่มชุดเขียวก้มกายลงเก็บกะโหลกศีรษะขึ้นอันหนึ่งถึงกับร้องเสียงแหลมเล็กอาจารย์เป็นเหรียญอีแปะสี่เหรียญนั่นก็ใช่แล้วอย่าได้แตะต้องเหรียญอีแปะเหล่านั้นตอนนี้ยังห่างจากยามสี่อีกนานนักพวกเราสามารถพักผ่อนครู่หนึ่งชายชราหลังค่อมประหลาดใจยิ่งดูท่าแม่ชีชราภายในโบสถ์รู้จักคุ้นเคยกับกะโหลกศีรษะนี้เป็นอย่างดีมีเพียงทราบว่าบนหัวกะโหลกมีรูเล็กๆทั้งยังทราบว่าใต้หัวกะโหลกทับเหรียญอีแปะไว้ใช่แล้วเหรียญอีแปะสีอันหมายถึงยามสีอย่างนั้นรูเล็กๆทั้งสามรูหมายความอย่างไรในยุทธจักรมีตัวประหลาดชมชอบจะทำสัญลักษณ์เล่นลวดลายไม่ต้องบอกก็ทราบได้หัวกะโหลกและรูเล็กๆทั้งสามรูหมายถึงบุคคลคนหนึ่งแต่มันนึกไม่ออกว่าในยุทธจักรมีผู้ใดใช้หัวกะโหลกเป็นสัญลักษณ์แทนตนเด็กหนุ่มชุดเขียวไม่เต็ต้องเหรียญอีแปะขยับกายวูบล่าถอยกลับเข้าโบสถ์ยามนี้ชายชราหลังค่อมทราบแล้วว่าฮาเซ้งไม่ได้หนาวสั่นจนได้ไข้ดังนั้นไม่รีบร้อนให้นางรับประทานยาเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นเพิ่งผ่านยามสามยังห่างจากยามสี่อีกช่วงหนึ่งแม่ชีชราภายในโบสถ์คล้ายไม่ใช่คนร้ายย่อมดูแลฮาเซ้งเองมันกลับคิดชมดูว่ายามสีมีตัวประหลาดใดปรากฏขึ้นชายชราหลังค่อมพลิ้วกายดุจหมอกควันลอยตัวขึ้นบนมุมโบสถ์มีเพียงซุกซ่อนร่องรอยมิหนำซ้ำสามารถเห็นสภาพที่หน้าโบสถ์อย่างชัดเจนเด็กหนุ่มชุดเขียวกล่าวอีกว่าอาจารย์ให้เจ๊เจ๊ผู้นี้อยู่ที่นี้หรือแม่ชีชรากล่าวว่าเด็กเอ๋ยเคลื่อนย้ายนางไปยังหลังแท่นบูชาเถอะชั่วครู่ให้หลังเด็กหนุ่มชุดเขียวกล่าวอีกว่าอาจารย์กะโหลกศีรษะนั้นเป็นของผู้ใดแม่ชีชรากล่าวว่าเจ้าเคยได้ยินชื่อปีศาจสามนิ้วหรือไม่ปีศาจสามนิ้วหรือข้าพเจ้าเข้าใจแล้วคนผู้นั้นมีนิ้วมือเพียงสามนิ้วรูสามรูบนหัวกะโหลกทุกนิ้วของมันทิ่มทะลวงใส่ใช่หรือไม่ใช่แล้วไม่ว่าผู้ใดพบผ่านมันล้วนถูกทิ่มทะลวงกะโหลกศีรษะเสียชีวิตมันร้ายกาจป่านนี้ไฉนไม่ได้ยินผู้คนเอ่ยถึงหรือการก่อนมันยังไม่กระตุ้นความสนใจของผู้คนดังนั้นไม่ได้โจษจันถึงชื่อฉายามันเด็กหนุ่มชุดเขียวถามว่าอาจารย์ หมายความว่ามันเพิ่งออกท่องเที่ยวหรือใช่แล้วการก่อนมันเพียงเป็นชนชั้นธรรมดาในยุทธจักรภายหลังพลันหายสาบสูญเมื่อหลายวันก่อนเราได้ยินผู้คนร่ำลือว่าหุบเขาซากศพมีคนตายไม่น้อยเราเคยรุดมาสืบเสาะคราหนึ่งพบว่าบนซากศพทุกซากล้วนถูกทะลวงเป็นรูสามรูคอยฉุกคิดถึงปีศาจสามนิ้วชายชราหลังค่อมที่มุมโบสถ์ได้ยินอย่างชัดเจนฉายาปีศาจสามนิ้วมันก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนหลายวันมานี้ทุกผู้คนมุ่งความสนใจไปยังคัมภีร์กระบี่บนซอฮงสัวกลับไม่สังเกตสนใจเรื่องราวของหุบเขาซากศพเด็กหนุ่มชุดเขียวกล่าวอีกว่ามันไฉนอำมหิตปานนี้ฟังว่าผู้ที่เข้าสู่หุบเขานี้ไม่ว่าเป็นชาวยุทธจักรหรือไม่ต่างถูกสังหารสิ้นกระทั่งมันสมองก็ถูกดูดไปแม่ชีชรากล่าวว่าหวังว่านี้ไม่ใช่การกระทำของคนเลยถึงตอนนี้ปากหุบเขาพลันบังเกิดเสียงกูประหลาดดังขึ้นฟังดูคล้ายสุนัขป่าหอนโหยคล้ายภูตผีคร่ำครวญบันดาลให้ผู้รับฟังขนลุกเกลียวได้ยินแม่ชีชรากล่าวว่าเด็กเอ๋ยมันมาแล้วพวกเราหลบซ่อนกายไปดูว่าที่ดูดมันสมองคนเป็นผู้คนหรือภูตผีเสียงสนทนาภายในโบสถ์พลันชะงักขาดหายชายชราลังค่อมทราบว่าทั้งสองซุกซ่อนกายไว้ดังนั้นยิ้มอย่างเย็นชาครุ่นคิดขึ้นนี่นับว่าประจวบเหมาะนักเรากับสเปสปามาถึงสถานที่ปีศาจเช่นนี้เราต้องการดูว่าปีศาจสามนิ้วเป็นคนเยี่ยงอะไรเสียงกูกราดเกลี้ยวเคลื่อนใกล้เข้ามาชั่วพริบตามาถึงศาลเจ้าชายชราหลังค่อมกวาดตาไปยังต้นเสียงกลับไม่เห็นเงาร่างผู้คนเพียงแต่โคมไฟหน้าประตูศาลเจ้าพลันสลัวเลือนลางกว่าเดิมตรงตามคำเล่าลือที่ว่าขณะที่ผีสางปรากฏตนแสงโคมจะเลือนสลัวลงชายชราหลังค่อมย่อมไม่เชื่อเรื่องผีสางแค่นหัวโรครุ่นคิดขึ้นเด็กร้ายกาจกลับเล่นลวดลายขู่ขวัญผู้คนเสียงกูพอถึงพื้นก็เงียบสงัดเป็นเวลานานทันใดนอกกำแพงศาลเจ้าปรากฏเงาดำสองสายพุ่งกระโจนมาและเลี้ยวลงบนพื้นที่ว่างหน้าโบสถ์หมอบนิ่งไม่เคลื่อนไหวชายชราลังค่อมเพ่งตามองที่แท้เป็นสุนัขป่าสีดำสองตัวดวงตาเหลืองปัดเป็นประกายในความมืดคล้ายจ้องจับไปภายในโบสถ์สุนัขป่าทั้งสองตัวจับจ้องภายในโบสถ์ชั่วขณะพลันกระโดดลอยตัวขึ้น วิ่งไปยังสองฟากข้างโบสถ์ชั่วพริบตาอ้อมกลับมาด้านหน้าคล้ายกำลังตรวจค้นว่ามีคนหรือไม่สุนัขป่าทั้งสองตัวพอกลับมาหน้าโบสถ์ก็หมอบซุ่มอยู่ข้างกะโหลกศีรษะทั้งสองห่วงสุนัขป่าทางซ้ายพลันส่งเสียงหอนดังยาวนานสะท้อนสะท้านอยู่ในท้องฟ้าราตรีเสียงสุนัขป่าหอนพอขาดหายนอกศาลเจ้าพลันบังเกิดเสียงหัวโร่ประหลาดพิกลดังขึ้นแสงโคมหน้าศาลเจ้าดับวูบในความมืดปรากฏเงาร่างชายหนึ่งโลดละเลี้ยวลงยังลานที่ว่างหน้าโบสถ์ จบบทที่ 73